สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 203 สารานุกรมของพ่อหมวดจอจาน โดยดร.สุวิจักขณ์ ภานุสรณ์ฐากูร ก่อนที่จะได้บรรยายให้ฟังในเรื่องของสารานุกรมภปล.ต้องขอเรียนให้ทราบว่าผมเองก็เพิ่งจะได้ทราบจากสารานุกรมเล่มนี้ ถึงสิ่งต่างๆที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระดำริขึ้น อย่างเช่นถนนหนทางที่เกิดขึ้นทั้งภายในกรุงเทพมหานครและบริเวณรอบนอก ส่งผลให้เป็นการบรรเทาและแก้ไขปัญหาทางด้านของการจราจร ลองจินตนาการดูครับว่าหากเส้นทางต่างๆไม่ได้ถูกสร้างขึ้น การจราจรจะมีสภาพเช่นใด เรามาเริ่มกันเลยครับ อักษรจอจาน จตุรมุขตะวันตกและตะวันออก โครงการโครงข่ายถนน โครงการโครงข่ายถนนจตุรมุขตะวันตกและตะวันออก พัฒนาขึ้นระหว่างปีพ.ศ. 2538 ถึงพ.ศ. 2550 เป็นเส้นทางคมนาคมที่บางช่วงสร้างขึ้นใหม่ ตามแนวทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก เพื่อผนวกกับถนนเดิมทั้งแนวทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก และแนวทิศเหนือไปทิศใต้ ให้เกิดโครงข่ายแบบจตุรมุขทั้ง 4 ทิศ เป็นไปเพื่อความคล่องตัวแก่ประชาชนที่ต้องเดินทางไปยังเมืองต่างๆของกรุงเทพมหานคร การพัฒนาโครงข่ายของจตุรมุขนี้มีทั้งใช้การปรับปรุงเส้นทางเดิมและการสร้างถนนรวมถึงยกระดับอยู่ในความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานครโดยสำนักการโยธา ในระหว่างปีพ.ศ. 2534 ถึงพ.ศ. 2538 ประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครต้องเผชิญกับปัญหาจราจรอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งทวีความรุนแรง เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมพระอาการประชวรของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่โรงพยาบาลศิริราชหลายครั้ง ได้ทรงทอดพระเนตรเห็นถึงปัญหาการจราจรที่ติดขัด และมีพระราชดำริหาวิธีการแก้ไขบรรเทาหลากหลายประการ รวมถึงโครงข่ายถนนจตุรมุขด้วย ในอดีตการเดินทางระหว่างมุมเมืองทิศต่างๆของกรุงเทพมหานครต้องใช้เส้นทางย่อยที่มีอยู่หลายเส้นทางและใช้เวลานาน โดยผู้โดยสารจำต้องผ่านเข้าไปในใจกลางเมืองซึ่งมีการจราจรหนาแน่นและอ้อมไปมา โครงข่ายถนนจตุรมุขเชื่อมโยงเส้นทางการจราจรในเขตกรุงเทพให้เกิดความคล่องตัวยิ่งขึ้น จากทิศตะวันตกคือถนนคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีต่อไปยังสะพานพระราม 8 มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกสร้างถนนขึ้นใหม่ 4 ช่วงเมื่อปีพ.ศ.
2538 จนกระทั่งถึงถนนพระราม 9 ในเขตตะวันออกของกรุงเทพมหานครได้แก่ ช่วงกเป็นถนนยกระดับบริเวณถนนศรีอยุธยา ช่วงขอ ถนนเลียบบึงมักกะสัน ช่วงคอ ถนนเลียบบึงมักกะสัน แยกอสมท ช่วงงอ ถนนใต้ทางด่วน แยกอสมท ถนนพระราม 9 จราจร โครงการบรรเทาปัญหาในเขตกรุงเทพมหานครอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการบรรเทาปัญหาการจราจรในเขตกรุงเทพมหานคร อันเนื่องมาจากพระราชดำรินั้นริเริ่มขึ้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินเกี่ยวกับการสร้างวงแหวนรอบในกรุงเทพมหานครเมื่อปีพ.ศ. 2514 เพื่อเตรียมรับการจราจรในอนาคตเกิดถนนรัชดาภิเษกขึ้นเป็นสายแรก ต่อมาได้มีพระราชดำริหลายประการเพื่อบรรเทาปัญหาจราจรที่รุนแรงได้แก่ การตัดถนน การสร้างทางลัด การขยายพื้นผิวการจราจร การสร้างทางยกระดับ และการสร้างสะพานเป็นต้น หน่วยงานหลักที่สนองพระราชดำริได้แก่กรุงเทพมหานคร กระทรวงคมนาคม และกระทรวงมหาดไทย จราจรโครงการพระราชดำริเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2536 เพื่อให้ตำรวจจราจรสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า อันเกิดจากจราจรติดขัดได้ทันท่วงที เช่น จุดระบายรถในจุดที่เป็นคอขวด หรือประสานงานทางผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาล พร้อมกันนั้นทรงพระราชทานแนวทางแก้ไขปัญหาจราจร 5 ประการได้แก่ 1. แสวงหาแนวทางให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเคารพกฎจราจรและมีมารยาท 2. ใช้จักรยานยนต์เป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วในการแก้ไขปัญหาในจุดที่รถติด ทำหน้าที่เสมือนเป็นรถนำขบวน เมื่อขบวนติดขัด รถจักรยานยนต์มีหน้าที่แก้ไขให้รถในขบวนเคลื่อนที่ไปได้ 3. ใช้รถจักรยานยนต์ช่วยดูแลการจราจรในท้องถนนให้รถเคลื่อนตัวไปได้เรื่อยๆตามความเหมาะสม 4. ถนนที่เป็นคอขวดให้จักรยานยนต์แก้ไขปัญหารถเคลื่อนที่ไปได้เรื่อยๆเหมือนเทน้ำออกจากขวด 5. ให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาจราจร จอมทัพไทย จอมทัพไทยหมายถึงผู้นำกองทัพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทย เช่นเดียวกับสมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์มีพระราชกรณียกิจทั้งทางด้านการสืบสานโบราณราชประเพณีและการปกครองเหล่าทัพ จิตรกรรมฝาผนังพระพุทธรัตนสถานตามแนวพระราชดำริ จิตรกรรมฝาผนังพระพุทธรัตนสถานเกิดจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีพระราชประสงค์ให้กรมศิลปากรเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังระหว่างช่องพระบัญชร8ช่องในพระอุโบสถพระพุทธรัตนสถานแทนภาพเดิมที่เขียนไว้ในปีพ.ศ. 2504 ด้วยทรงเห็นว่าไม่สอดคล้องกับจิตรกรรมฝาผนังตอนบนที่วาดไว้แต่เดิมกรมศิลปากรสนองพระราชดำริเกิดเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่มีเอกลักษณ์เป็นศิลปะประจำรัชกาล จิตรกรรมฝีพระหัตถ์ จิตรกรรมฝีพระหัตถ์หมายถึงภาพวาดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงวาดไว้ในช่วงปีพ.ศ. 2502 ถึงพ.ศ. 2510 เป็นภาพบุคคล ภาพหุ่นนิ่ง ภาพทิวทัศน์ และภาพจินตนาการ ทั้งภาพเขียน สีน้ำมัน สีน้ำ และพระราชทานออกแสดงครั้งแรกในงานศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ 14 เมื่อพ.ศ. 2506 ทำให้วงการศิลปะไทยเกิดความตื่นตัวอย่างต่อเนื่องตั้งแต่นั้นมา จิตรลดา โรงเรียนจิตรลดาอยู่ในบริเวณพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิต สำหรับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอและพระบรมวงศานุวงศ์ได้เล่าเรียนร่วมกับบุตรธิดาข้าราชบริพารและบุคคลทั่วไปตามหลักสูตรการศึกษาสายสามัญ ภายหลังจึงเพิ่มการศึกษาสายอาชีพและขยายสถานศึกษาไปยังอาคารที่สนามเสือป่า นักเรียนโรงเรียนจิตรลดานอกจากจะได้รับพระราชทานการศึกษา อาหารกลางวันและอาหารว่างแล้ว นักเรียนที่เรียนดีมีความประพฤติเรียบร้อยจะได้ทุนการศึกษาพระราชทานด้วย และทุกคนมีโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระบรมราโชวาททุกปีในวันสำเร็จการศึกษา การเจริญพระราชไมตรี พระราชกรณียกิจ การเจริญพระราชไมตรีถือเป็นพระราชกรณียกิจ ที่สำคัญ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญมาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ขึ้นครองสิริราชสมบัติ โดยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยือนประเทศต่างๆในระหว่างปีพ.ศ. 2502 ถึงพ.ศ. 2510 และปีพ.ศ.
2537 ทั้งยังได้ทรงเชิญพระประมุขหรือประมุขของประเทศต่างๆเสด็จมาเยือนประเทศไทยทั้งที่เป็นทางการและโดยส่วนพระองค์ ดังจะเห็นได้ว่าในปีพ.ศ. 2549 มีพระประมุขเสด็จพระราชดำเนินมาในการพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี รวมด้วยกัน 25 ประเทศ และได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินไปเพื่อเจริญพระราชมัยตรีอย่างสม่ำเสมอ เจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์โรงเรียน โรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์เป็นโรงเรียนสำหรับเด็กชาวไทยภูเขาในพื้นที่ห่างไกลการคมนาคมทางภาคเหนือมีขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2502 อยู่ในความดูแลของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ภายหลังได้โอนไปอยู่ในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการ เด็กนักเรียนโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์ไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียน ได้รับพระราชทานการศึกษา เครื่องแบบนักเรียน หนังสือ และอุปกรณ์การเรียน รวมทั้งอาหารกลางวัน หากผู้สนใจมุ่งเรียนต่อ และมีความประพฤติดี ก็จะได้รับทุนพระราชทาน การศึกษาสงเคราะห์ หรือทุนจากงบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันนี้มีอยู่ 9 แห่งในภาคเหนือ สำหรับรายการสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 203 ก็ได้ดำเนินรายการมาจนกระทั่งถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว หวังว่าทุกท่านที่ติดตามผลงานจะชื่นชอบอีกทั้งเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ในช่วงสุดท้ายนี้ผมดร.สุวิจักขณ์ ภานุสรณ์ฐากูร ขอให้ทุกท่านที่ได้ติดตามผลงานมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง และเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ